คนที่คลอดลูกแล้วมีหนี้จะต้องเชือดแกะทำบุญอีกไหมอ๋อหมายถึงว่าคลอดลูกหมายถึงลูกออกมาเนี่ยจริงๆทำอากีเกาะห์ แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็มีหนี้สินด้วยอาจารย์
มีพี่น้อง
มีอาจารย์ตอบ มีหนี้อาจารย์ มีหนี้เนี่ยอาจารย์แล้วก็ลูกคลอดออกมาอย่างเงี้ยนะฮะต้องเชือด ทำอากีเกาะห์ไหมครับอาจารย์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ศ็อลลิอะลานะบีนะมุฮัมมัด
ครับ
เรียนท่านพี่น้องนะครับที่สอบถามมา
ครับสวัสดีครับ
ด้วยความยินดีนะ พี่น้องที่ได้รับเนียมะห์ได้รับบุตรได้รับลูก
ครับ
นะครับถือเป็นเนียมะห์เป็นความกรุณาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากแล้ว ก็เป็นการสมควรที่พี่น้องก็จะแสดงความ
ทำไมต้องนั่งบนเตียงครับ
สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการเชือดสัตว์เพื่อเป็นการ ชุกรกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ในกรณีที่ พี่น้อง
คือเดิน
ไม่สะดวกนะไม่สะดวกเช่นมีหนี้มีสินมีภาระผูกพัน
คือเดินไม่ได้ใช่ไหม
หรือหมดค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ไปกับการคลอดบุตรนะเพราะว่าบางครั้งนะครับการคลอดบุตรเนี่ยอาจจะคลอดโดยไม่ใช่วิธีที่เป็น ตามปกตินะคือไม่ได้คลอดธรรมชาติต้องอาศัยการผ่าตัดนะโดยเฉพาะยิ่งทารก
อืม อืม
บางรายนะครับอาจจะต้อง
อืมเข้าใจแต่ว่าหมายถึงว่าเรายืนไม่ได้ใช่ไหมครับ
เข้ารับการรักษาต่อเนื่อง นะเช่นอวัยวะภายในอาจจะยังไม่แข็งแรงคลอดก่อนกำหนดว่าอะไรก็แล้วแต่
ไม่มีความสามารถยืนเลยใช่ไหม
จึงทำให้เกิดค่าใช้จ่ายนะครับพอเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นมาพอออกจากโรงพยาบาลหรือครบ7วันเสร็จแล้วโอ้โหหมดไปหลายหมื่นเลยไอ้สตังค์ที่เตรียมเอาไว้จะซื้อแพะ
ยืนได้ไหม
7,000 จะทำนู่นทำนี่หมดไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
มายืนได้ไม่ไหวใช่ไหม
ในกรณีแบบนี้ผมแนะนำกับพี่น้องแบบนี้นะครับว่าถ้าพี่น้องสามารถที่จะทำได้ก็ให้ทำเท่าที่มีความสามารถนะเช่นสมมติพี่น้องเนี่ยเหลือสตังค์อยู่แค่10,000เดียวถ้าเราจะทำบุญอากีเกาะห์เนี่ยมันต้องใช้ถึง
ครับ ครับ เข้าใจเข้าใจฮะ ได้ครับได้ครับได้ครับ
20,000 พี่น้องมี 10,000เดียวก็พี่น้องก็ทำในจำนวนแค่
โอเคครับ ครับครับ
10,000 เท่าที่สามารถทำได้
เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวอาจารย์รอกลับ
เพราะว่าการทำบุญเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมาหุงข้าวหมกเราจะต้องมาแกงกะรูมาเราจะมาทำขนมปังทำโน่นทำนี่อะไรก็แล้วแต่เราอาจจะใช้วิธีเพียงแค่เชือดอากีเกาะห์อย่างเดียวแล้วแจกเป็นเนื้อสดเท่านั้นก็ถือว่าได้ผลบุญได้สุนนะห์แล้วมันไม่จำเป็นเลยนะครับว่าเรามีแค่10,000เดียวเนี่ยช่างเขาเรียกค่าข้าวหมกก็ค่าแกงนี่ก็
สักครู่นะ ครับ
หมดไปเรียก 15,000 20,000 เอาไม่พองั้นไม่ต้อง นะถ้าเข้าใจแบบนี้ไม่ใช่เพราะอากีเกาะห์หมายถึงการเชือดสัตว์เท่านั้นเชือดสัตว์นะครับจำพวกแพะหรือแกะนะครับเนื่องในโอกาสขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทารกของเราคลอดมาและมีอายุได้ครบ7วันเนี่ยอันนี้เป็นอากีเกาะห์นั้นอากีเกาะห์ไม่จำเป็นจะต้องมีกะรูมามีมัสมันมีแกงอะไรอะไรเอาแค่เชือดอย่างเดียวแล้วแจกเนื้อสดก็ถือว่าใช้ได้ได้สุนนะห์แล้วนะครับกุลลุเมาลูดินมุรตะฮะนุนบิอากีกอติ ทารกทุกคนที่คลอดออกมาเนี่ยถือว่าเป็นภาระผูกพันที่ผู้ปกครองจะต้องทำให้นะครับจะเหมือนกับว่าถูกมัดจำไว้ด้วยกับอากีกอของตัวเองท่านอิหม่ามท่านเชคมุสลิมอิบนุตัยมียะห์ท่านอิหม่ามนะวะวีนะครับได้นำเสนอทัศนะของสลัฟนะครับบอกว่าคำว่าถูกมัดจำไว้ด้วยกับอากีกอของพ่อหมายความว่าถ้าพ่อนะครับพ่อเนี่ยเกิดเสียชีวิตเกิดอะไรขึ้นมาหรือทารกเสียชีวิตไปแต่เด็กๆแล้วเราไม่ได้ทำอากีกอให้นะครับพอถึงวันเกียรมาเนี่ยเขาจะทำเป็นไม่รู้จักพ่อเขาเลย นะเขาจะทำเป็นไม่รู้จักพ่อฉะนั้น ทารกที่สามารถจะชะฟาอะห์ให้ได้เนี่ยเหมือนกับเราก็จะแห้วและไม่ได้ชะฟาอะห์ฉะนั้นทัศนะของนักวิชาการจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาจึงมองว่าอากีกอเป็นวาญิบ
ครับสายกุ้มครับ
นะมีอากีกอเป็นวาญิบเลยแต่ถ้าพี่น้องบอกหมดความสามารถจริงๆเนี่ยตอนนี้ลูกก็ยังอยู่ในตู้อบอยู่เลย
ครับ ครับ
นะอยู่
อ๋อครับอินชาอัลลอฮ์
ในโรงพยาบาลต้องนู่นต้องนี่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับเดี๋ยวรอให้ครับขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนความดีนะครับ
นะบางคนเนี่ยออกมาเนี่ย
ครับ
ต้องรักษายันโตเนี่ยนะครับต้องไปหาหมอทุกสัปดาห์เลยต้องไปเปลี่ยนเลือดต้องไปทำหัวใจทำเส้นเลือดทำนู่นนี่
อ่าโรงเรียนทั่วไปใช่ไหมฮะ
ถ้าเป็นกรณีแบบนี้มันพ้นความสามารถของพี่น้องจริงๆไม่มีความสามารถจริงๆหลักการศาสนาอนุโลมให้
ได้ได้ ได้ได้ได้เดี๋ยวถามให้นะครับขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีนะครับ
แล้วพอมาถึงวันหนึ่งเขาโตเขาเป็นผู้ใหญ่เขามีรายได้
ครับ ครับขอบคุณครับ
ก็ให้เชือดอุฎฮิยะห์แทนนะครับ